แม่กาวก็เลยหัวใจพลังบวกมาอีกสองหัวใจพลังบวกขอบคุณหลายจ้าอ่าแม่กาวเลยบอกว่าอ้าวหัวใจไวไฟมาอีกสองหัวใจไวไฟขอบคุณอ่าหลายๆนะจ้าก็อีกประมาณสี่นาทีนะจ้าแม่วันนี้ก็ก็สิอ่าลงจากไลฟ์สดนะจ้าไปหากินข้าวกินน้ำนะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะจ้า แม่กาวหัวใจพลังบวกกับหัวใจไฟฟ้าขอบคุณหลายจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะจ้าที่เข้ามาให้อ่ากำลังใจแม่มณีในครั้งนี้นะจ้าขอบคุณหลายจ้าก็อีกประมาณสี่นาทีนะจ้า อีกประมาณสองสามนาทีนะจ้าก็สิได้อ่าลงจากไลฟ์สดแล้วนะจ้าก็ลงประจำทุกมื้อนะจ้า ก็เป็นเวลานี้นะจ้าบ่เป็นหยังนะจ้า เข้ามาน้อยมาหลายก็ดีหมดนะจ้าเพิ่นก็ติดธุระธุรังเพิ่นนะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณในครั้งนี้มากมายนะคะ ไอ้เงาะผู้น่าสงสารเลาว่าซั้นเนาะจ้ะ อ่า คุณสนธิวิทย์กลับมาทีใดก็ถามหาแต่ไอ้เงาะไอ้เงาะว่าซั้นไอ้เงาะเข้ามาไปเลาถามแต่แต่ แต่อั่นเป็นคนแรก <laughs> เลาก็ถามหาไอ้เงาะเลาลำให้หลายเลาก็เลยถามเลาเหลือโตน <laughs> เออเลาก็ได้ใจของอ่าคุณสนธิวิทย์ไปอีหลีอีหลอเนาะ <laughs> ไอ้เงาะไอ้เงาะเลาว่าจั่งซั้นเนาะจ้ะมายามใดก็ถามหามาไปว่าซั้น อ่าบ่เป็นหยังเนาะจ้ะ อ่าก็เลยบอกว่าเลาติดธุระอยู่ว่าซั้น <laughs> ของคุณสนธิวิทย์เนาะจ้ะเนาะจะถามหาหาจ้ะ อ่าแม่ปุ้มว่าไปไลฟ์แล้วเด้อจ้าจ้าขอบคุณหลายจ้ะอ่าขอตัวไปไลฟ์เนาะจ้ะก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเดี๋ยววันนี้ก็ อาจสิได้ไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะจ้ะ อ่าเดี๋ยวเด้อ อ่าลงก็ไลฟ์เลยเนาะจ้ะแม่ปุ้มไลฟ์เลยบ่ต้องถามเนาะจ้ะเดี๋ยววันนี้ลงเนาะจ้ะจะเข้าอีกสองนาทีแม่กาวเลยอ่าหัวใจไฟฟ้าสองอันนะจ้ะขอบคุณหลายจ้ะแม่กาวเลยว่าอ้าว อ่าแสงสว่างอ่าหัวใจไฟฟ้าอีกสองอันกับแสงสว่างเนาะจ้ะขอบคุณหลายจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะก็อีกสองนาทีนะคะแม่วันนี้ก็จะลงจากไลฟ์สดนะจ้ะก็สิได้ไปหาข้าวหาน้ำ อ่าพักผ่อนหย่อนใจจักหน่อยนะจ้ะก็สิเข้าไปเอากระต้มข้าวต้มไปหาหมู่อีกเนาะจ้ะไปทุกมื้อเนาะจ้ะ <laughs> ว่าคุณสุทวิทย์เอ้ยข้อยก็ ติคิดฮอดเจ้านำหาทั้งไปทางกลับว่าซั้น บ่จักเป็นจักใดแล้วโอ้โอ้โอ้โอ๊ยนะ คนดีว่าซั้นแม่มณีลำบ่เป็นเนาะจ้ะแม่มณีก็ต้องร้องใหม่นะ <laughs> เลาคิดฮอดเจ้าหลายคุณสนธิวิทย์เอ้ยข้อยก็ติข้อยก็ติฮอดเจ้านำหาทั้งไปทางบ่จักบ่จั่งใดแล้วโอ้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 โอ๊ยโอ๊ยหัวใจสิขาดกับไอ้เงาะอีหลีนะจ้ะเลาดึงใจคนไปหมด <laughs> ไอ้เงาะบอกอ้าวของขวัญไปสองอันไอ้เงาะว่าขอบคุณหลายจ้าแม่กาวหัวใจพลังบวกว่าสั่นว่า love ยี่สามสิบเจ็ดขอบคุณหลายๆจ้าคุณเอ่อเชฟกระทะเนาะจ้าขอบคุณหลาย love สามสิบสี่แม่น love สามสิบเจ็ดสวัสดีค่ะแม่มณี เชฟกระทะแตกระหว่างสันนะจ้าแม่กาแม่กาว่าเอาหัวใจไวไฟมาอีกสองอันเนาะจ้าขอบคุณหลายจ้าอาเชฟกระทะแล้วแม่กาสวัสดีค่ะแล้วว่าไอ้งอเลยไอ้ของขวัญมาอันนึงนะจ้าแม่กาแล้วว่าสวัสดีครับคุณเชฟอาจจะหนึ่งกับเลิฟเจหนึ่งนะจ้าไอ้งอแล้วบอกว่าสู้ๆกันเด้อระหว่างสันนะจ้าอาเชฟกระทะเลยแล้วว่าเงาะเท่าสวัสดีครับระหว่างสันนะจ้าคุณสิริว่าโอ้ยเงาะน่าสงสารคงตกต้นไม้ครับว่าซั่น เชฟกระทะเหล็กเลยว่าสวัสดีครับระหว่างสันนะจ้าเชฟกระทะว่าแม่นเชฟกระทะเหล็กเลยเชฟกระทะแตกวันนี้อาพี่ขอโทษจ้าเชฟกระทะแตกและ YouTube ว่าซั่นสองอันว่าซั่นว่าอ่าหัวใจพลังบวกมาอีกสองอันเชฟกระกะ อ่าเชฟก็ส่งกับอ่าสติกเกอร์ให้อันหนึ่งนะจ้าแม่กาวแล้วว่าหัวใจพลังบวกมาอีกสองหัวใจพลังบวกแม่กาวอ่า YouTube YouTube มาอีกสองหลังนะจ้าจ้าก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้าแม่วันนี้ก็อ่า สิได้อำลาพาจากพี่จากน้องเนาะจ้าขอบคุณหลายเนาะจ้าขอบคุณกับสติกเกอร์เนาะจ้าก็ถึงเวลาก็สิได้อำลาพี่ลาน้องเนาะจ้าขอให้ทุกคนมุ่งมั่นในการทำงานเนาะจ้าในการเฮ็ด YouTube เนาะจ้าก็สิถึงฝั่งฝันกันเองเนาะจ้าแม่วันนี้ก็ไปคือกันเนาะจ้าอ่าขยันทำการทำงานเนาะจ้าก็ ให้ปังๆทุกคนเนาะจ้าอย่าเจ็บอย่าจนให้มีความสุขในวันสงกรานต์สงกรานต์เนาะจ้าขอบคุณหลายเนาะจ้าให้อ่า ทุกคนเดินทางโดยปลอดภัยเนาะจ้าให้คุณพระคุ้มครองเนาะจ้าจ้าก็กราบขอบคุณนะจ้าก็สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่วันนี้ก็ขออำลาพาจากกันเนาะจ้าขอบคุณหลายเด้อจ้า